เราจะมาเกลียนคนโดยใช้ไซตามะ เราก็จะได้เราก็ได้เคาน์เตอร์แล้วนะมามามา แอบกัน อึ๊บอ่ะ เดินเดิน เออ เอ๊ะต่อยดิต่อยดิไม่ต่อยเออโล เอ้ยต่อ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 ยเอาอะไรเนี่ยเออเออ ลงไปดิ โอ้ยเกือบตัว เออมาสิมาสิ เอ้ยต่อยเราหน่อยนายนายต่อยเราหน่อย เอ้ยอย่าปิงตอนนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ยมาโอ้ โห มาแล้วใช่ เอานายต่อย ต่อยดินี่เลย นี่นี่เออโอ้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ใช้ skill สีแม่มเลย อู้ยอันนี้ skill ใหม่เย้โคตรสวยเลย เออ เออเดี๋ยวแอคท่ารอเลยดีกว่า อืมแอคดีกว่าใช้ skill สามดีกว่าเออ คนเยอะดีนี่นะคะ เอ้ยไปกันโลก ใช้เดคเคาน์เตอร์เลยอีเลยเออ มาสิเออ ต่อย ไอเจอติดจีน็อตมาดิโอ้เดคเคาน์เตอร์ skill แรกวันเดิมเออ มาดิ ต่อยเข้าไป แอคหน่อยแล้วกันเออไม่แอคดีกว่าเดี๋ยวเดินแบกให้